อักษรภาษาอังกฤษมีตั้งยี่สิบหกตัว ทำไมโจทย์เลขชอบไปหาค่า x ทำไมไม่หาค่า h i j k l m n o p บ้างอะก่อนอื่นทบทวนครับ คือเลขที่เราใช้เป็นประจำในชีวิตมันคือเลขอาราบิกใช่ไหมครับทุกท่าน
ใช่
ถามว่าทำไมถึงเรียกกันอย่างนั้นก็เพราะว่ามันของอาหรับแต่ว่าเรายืมมา ชาวอาหรับนั้นเก่งเรื่องคณิตศาสตร์บันทึกในกระดาษเขียนเป็นตำรามีหัวข้อหนึ่งชื่อว่าอัลจบราก็คืออัลจีบราที่เราเรียนกันนี่แหละ
อ๋อ ว้าว อ๋อ
ก็คือคณิตศาสตร์บวกลบคูณหารไปจนถึงยกกำลังหาค่าตัวแปรคนสเปนเห็นตำราบอกว่าดีแท้เอาหนังสือกลับไปแปลถึงกับปวดกระบาลเพราะตัวแปรที่หาค่าเนี่ยนะครับ
อ้อ ทำไมอ่ะ
อาหรับออกเสียงกันว่าอัลชาลาน แต่ภาษาสเปนเขาไม่มีเสียงชอช้างเลยต้องคิดกันนานว่าจะแทนด้วยอะไร
อ่า อ๋อเหรอ
เลยเลือกใช้เสียงคอควายก็แล้วกันเป็นอักษรโรมันเรียกว่าตัวคายซึ่งมันเขียนอย่างนี้
อ่า
ชัดเลยใช่ไหม
อ๋อ
X เลยถูกใช้นับตั้งแต่นั้นมาเมื่อ